สวัสดีทนศะากษากศสน,นทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนรายวิชา,าศาสนาและหน้าที่พลเมือง2ค2 1 0 0 2ระดับมต้นนะครับจะถึงเวลาสอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะครับเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะครับข้อแรกนะครับเราดูที่ข้อข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ข้อใดไม่ใช่การส่งเสริมศาสนาพุทธในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับที่ไม่ปรากฏนะครับก็คือก็คือการข้อทิศข้อไก่นี่บอกว่าการเล่าเรียนจากพระไตรปิฎกนี่ก็คือมีการเล่าเรียนในพระไตรปิฎกนะครับถ้าถ้ามีการส่งเสริมพุทธศาสนานะครับข้อที่สบอกว่าการเผยแพร่ศาสนาไปยังประเทศลาวข้อที่3บอกว่าอรัสนาพระเถระชาวลังกามาเผยแพร่ ศาส,สนาพุทธข้ององูก็คือทรงนิพนธ์ไต่ภูมิพะล่วงเพื่อประชาชนได้เรียนรู้ศาสนาพุทธนะครับข้อที่ไม่ปรากฏก็คือขอไข่นะครับเผยแผ่ศาสนาพุทธไปยังประเทศลาวนะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่2ข้อใดไม่ใช่คุณประโยชน์ที่ศาสนาคิดนิกายโปรเตสแตนต์สร้างให้กับสังคมไทยนะครับคิดคิดศาส,สนาคิดนะครับนิกายโปรเตสแตนต์ก็จะมีในเรื่องของการแพทย์ การพิมพ์การศึกษานะครับการศึกษาก็คือเขาก็จะโปรเตสแตนต์ก็คือจะเป็นประมาณร้องเพลงนะครับเห็นถ้าเราจะสังเกตว่าจะเป็นคิดที่ที่ส่งเสริมลักษณะของการร้องเพลงสรรเสริมพระเจ้านะครับจะมีวงดนตรีอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นในปัจจุบันนะครับก็จะมีเขาจะมาเรื่องการแพทย์ก็จะมีหมอบัตรเล่การพิมพ์การศึกษาแต่การสารนี้ไม่ปรากฏนะครับข้อที่2จึงตอบข้อไข่นะครับ ข้อที่3ข้อใดไม่ใช่พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มีอยู่ในสังคมไทยนะครับก็ไก่ก็คือร้จิงช้าขอไข่พิธีล้างบาปขอควายพิธีบรมราชาพิเศษงองูพิธีแลกนาขวันนะครับข้อนี้นี่ก็คือจะเป็นถ้าเราจะดูจริงๆนะครับร้จริงช้าก็เป็นของพราหมณ์ พระบรมราชาพิเศษก็เป็นของพราหมณ์แรกนาขวัญก็เป็นของพาอางราหมณ์เห็นไหมครับบัวเป็นศาสนาของพระเจ้าไอเป็นผ้าหน้าของพระเจ้านะครับข้อนี้ก็คือขอไข่นะครับพิธีล้างบาปเราจะได้ยินเป็นของคิสนะครับข้อที่4นะครับข้อใดคือหลักธรรมของศาสนาพุทธตามทางสายกลางที่ทําให้บุคคลมีเสียธรรมในตนเองนะครับข้อนี้นะครับเราเข้าใจไปยังไงครับสมาธิคืออะไรครับสมาธิค,คือความเห็นชอบ สัมมาวาจาก็คืออะไรครับเจรจาชอบสัมมาวยมะคือพยายามชอบสัมมาสังกปะก็คือสัมมาสังกประคืออะไรครับสัมมาสังกประค,คือความเห็นชอบนะครับในส่วนตัวของผมเองเนี่ยทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ยก็คือถูกต้องนะครับแต่ถ้าในแบบบทเรียนของเราเนี่ยเขาบอกว่าสัมมาวาจาก็คือการไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดมันก็จะมีอยู่ในสีลข้อที่ ข้อไหนครับข้อที่1ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ก็สองไม่รักทรัพย์ก็3ไม่ผิดลูกผิดเมียข้อที่4ี่ไม่พูดปดเห็นไหมครับจะเกี่ยวกับวาจาข้อที่ห้าคือห้ามดื่มสุราและยาเสพติดข้อนี้ก็คือข้อขอไข่นะครับข้อที่ห้านะครับผู้ที่มีความกรุณาต่อคนยากจนจะได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าคือคําสอนของศาสนาใดนะครับแน่นอนครับไม่มีคิดเราแน่นอนไม่มีพุทธเราแน่นอนเพราะว่าพุทธเราเนี่ย จะไม่พูดถึงพระเจ้านะครับก็คือที่เหลือก็คือมันมีอยู่สีศาสนาครับนี่ครับแนะอ่านะครับคําสอนข้อนี้ก็คือกอไก่นะครับศาสนาคริสต์นะครับต่อไปนะครับข้อ6นะครับหลักธรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่คล้ายกับหลักธรรมเรื่องพรหมวิหารสีของศาสนาพุทธคือข้อใดนะครับพรหมวิหารสีก็คืออะไรครับเบตตากรุณามุติตาอุเบกขานะครับ หลักธรรมของาพาหม์ินดูที่คล้ายกับศาสนาพุทธเราก็คือธรรมะนะครับขอควายครับข้อ7หลักอาสมสในอาสมศีหรืออาศลมะอาศลมะสในข้อใดของศาสนา,าพราหมณ์ฮินดูที่ส่งเสริมการหาความสงบทางจิตใจพมข้อกอไก่พรมจารีขอไข่คฤหัสถ์ขอควาย,วา,ยวานปัตงอง,ง,งูสัญญาสีนะครับ ข้อนี้นี่เรียงตามตัวเลยเขาเรียงให้เลยครับหลักอาสมศรีของเขาคืออัฏฐกามธรรมโมกสะก็คือพมจันนี่ก็คืออัฏฐก็คือเป็นเด็กนะครับขึ้นมาต่อมาก็ข้อสองก็คือคเรือหัสถ้เรือหัดก็ประมาณว่าคลองเรือนมีลูกมีเมียนะครับต่อไปก็คือข้อสามก็คือวันปัดก็คือออกออกหาความสงบวันปัดนะครับต่อไปก็สุดท้ายก็คือสัญญาสีนะครับคือโมกสะ ก็คือเสียสละทุกอย่างเพื่อที่จะไปหาทางพ้นทุกนะครับออกบวชนะครับข้อนี้ก็คือความสงบทางจิตใจอ่ะข้อที่เนี่ยก็คือขอควายนะครับวันปัดสัญญาสีอยู่ในช่วงในหลักอาสมสีข้อใดก็คือช่วงสุดท้ายนะครับนี่เขาเรียงมาขเขาเรียงมาเลยพรหม,มาจารีก็คือเป็นเด็กก็มีพรหม,มจรรย์แล้วก็มาค้าเื่อหัมีวันปัดมีสัญญาสีนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาสีก็คือช่วงสุดท้ายนะครับ ข้อที่เาศาสนาใดมีคําสอนทางจริยธรรมในการปฏิบัติให้ลุกขึ้นแต่เช้าตู่นะครับอันนี้เป็นของศาสนาซิกนะครับศาสนาใดมีหลักคําสอนให้ทุกคนรู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมก็ศาสนาซิกนะครับหลักธรรมของศาสนาอิสลามในการสอนในเรื่องการบริจาคทานตรงกับหลักคําสอนหลักธรรมของศาสนาพุทธเรื่องใดเรื่องไดครับผมวิหารสีคืออะไรครับ เมตตากรุณาบุญเจ้าเบกขาอยายะศัตรีคืออะไรครับทุกสมุทัยนิโรธมักสังฆวัตุศีสงเคราะห์นั่นแหละครับก็คือสงเคราะห์สังฆาหาคือสงเคราะห์นั่นแหละครับสงเคราะห์กันก็คือทานปิยาวาจาอัจจริยาสมานะตานะครับการเสียสละให้ทานการพูดปิยาวาจา,าที่ที่ที่ ดีต่อกันนะครับการช่วยเหลือกันอลักธรจริยาสมรตาก็คือเป็นผู้ที่มีความสม่ําเสมอบางตัวที่ดีนะครับข้อนี้ก็ขอควายครับจัดไปเลยต่อมาข้อ12นะครับข้อ12บนี่บุคคลในข้อใดที่จัดตั้งงานศาสนสัมพันธ์นะครับก็ไก่ก็คือหลวงปู่มั่นนะครับขอไขก็คือรักเกอเอ็มเบสกาขอควายก็คือพระพุทธธาตุวงูคือนายสุชีพปุญญานุภาพนะครับ ข้อนี้ก็คือในแบบเรียนเราบอกว่าพระพุทธทาตเป็นผู้จัดตั้งงานนะครับก็คือขอควายนะครับข้อที่13แม่ชีเทเรซาได้รับรางวัลโนเบลด้านใดนะครับแม่ชีเทเรซาที่เรารู้จักก็คือจะเป็นแม่ชีาชาวคิสนะครับที่ที่ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับข้อนี้ก็คือ,ององูนะครับช่วยเหลือผู้ยากไร้ในประเทศยากจนนะครับข้อที่14ผู้เขียนบทความต่อต้าน เรื่องระบบบรรณะของอินเดียคือใครนะครับก็ไก่พระพุทธธาตพุทธธาตไม่ใช่ผู้เขียนนะครับเพราะว่าพุทธธาตุอยู่ประเทศไทยแม่ชีเทเรซานี่เป็นคริสนะครับมหาตมะนี่มหาตรมะคันธีคือ,อบุคคลผู้ที่ต่อต้านการครอบงำของของอ,อังกฤษที่มาครอบครองอินเดียนะครับผู้ที่เขียนบทความ ต่อต้านระบบวันรณของอินเดียก็คือดรอิเบกานะครับดรอินเบกานี่เมื่อประมาณ60ปีก่อนนี่ดรอินเบกาดรอิเบกาเนี่ยเป็นชาวเป็นชาวอินเดียอยู่ในวัณะ์จันทานนะครับแต่ดรอินเบกาเนี่ยเป็นคนที่อ่าเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนเรียนเก่งนะครับได้รับการชุบเลี้ยงขึ้นมานะครับไปนั่งเรียนด้วยกันดรอิเบกาเขานั่งอยู่ใต้โต๊ะคนวัณนะนแพทย์เขาก็นั่งบนโต๊ะด้วยตัวเอง เป็นจันทานก็นั่งอยู่ใต้โต๊ะต่อมาก็ดรกเมกาเนี่ก็เป็นคนขยันใฝ่เรียนนะครับก็สามารถที่จะทําให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้และได้รับความาสงสารได้รับความเอ็นดูจากจากาผู้อุปการะทําให้ดรเเมกานี่ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ดรกเมกาเนี่ยก็ได้มาศึกษาในศาสนาพุทธก็เกิดความศรัทธาในศาสนาพุทธศานสนาที่ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะนะครับทําให้เป็นผู้มารื้อฟื้นศาสนาพุทธในอินเดียนะครับเป็นบุคคลที่มีความสําคัญมากนะครับข้อ14ก็ตอบคอควายนะครับข้อที่15นะครับการกระทําข้อใดที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะของวัฒนธรรมไทยแบบกเกษตรกรรมนะครับข้อไหนครับวัฒนธรรมไทยแบบทําขวัญข้าวนะครับ เห็นไหมครับเกษตรกรรมนะครับแหนาคตั้งแต่วงนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นเป็นประเพณีนะครับการการการบวชเนี่ยอันนี้ก็คือวัฒนธรรมเกษตรกรรมข้าวเห็นไหมก็ข้าวกตจกรรมก็อันนี้เป็นการเล่นลีลีข้าวสารนะครับเนี่ยชัดเจนมากอันนี้ชัดเจนมากครับลีลีข้าวสารก็เป็นการเล่นมีข้าวอยู่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับข้าวนะครับเป็นการเล่น ข้อที่สิบหนะครับข้อใดคือประเพณีที่เกิดจากการผสมผสานของสังคมไทยและชาวมอญในประเทศไทยข้อใดครับข้อที่สิบหกขอไข่นะครับประเพณีรับบัวข้อที่17ดนะครับอาหารพื้นเมืองของภาคตะวันออกคือข้อใดแกงฮังเล่นี่เป็นภาคใต้นะครับแกงแคกแกงกุอยดิบภาคตะวันออกนะครับอาหารประจําของเขาก็คืออาหารพื้นเมืองเขาก็คือแกงหมูชมวงนะครับ ใครมีโอกาสก็ลองไปชิมนะครับข้อที่18งานบุญคูณลานของชาวเราเกี่ยวข้องกับกิจกรรมข้อใดบุญคูรลานบุญคูณลานข้อ18ครับบุญคูณลานแต่ก่อนเนี่ยลานก็คือลานข้าวนั่นแหละครับงานบุญคูณลานก็คือเกี่ยวกับข้าวนะครับทําบุญข้าวนะครับข้อที่19นะครับล้างเสียดจันไรให้บ้านเมืองของประเพณีชาวเราตรงกับข้อใด ขอไข่ครับบุญชำระครับบุญพาเวทไม่ใช่บุญเข้ากรรมไม่ใช่บุญข้าสารไม่ใช่นะครับที่สิบสอง14อสิบสี่นะครับผมเคยเล่าพาพวกเราดูในห้องแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอาหารยอดนิยมของชาวกัมพูชาที่ชื่ออมอกคล้ายกับอาหารไทยข้อใดครับจาได้ไหมครับจําได้ไหมครับหอหมกครับเราเคยคุยกันในห้องแล้วนะครับข้อใดไม่ใช่อาหารเวียดนาม อาหารเวียดนามเฟอ่ใช่ไหมลาวก็กินลาวเฟอก็คือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลาวก๋วเตียเตยเตยเต๋ยวเวียดนี่แหละครับหมูยอใช่เลยหมูยอแหนมเนืองก็ใช่วิธีแหนมเนืองเห็นไหมครับแหนมเนืองคุณแดงอาหารเวียดทั้งนั้นเลยครับพันอ้อยพันหอมซุปไก่นี่ไม่ใช่นะครับ21ขอ็ดหอกไฟนะครับสปีดกันนิดนึงเดี๋ยวจะได้ มันจะไม่ไ,ไม่ชา้าข้อที่22ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ22ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเทศกาลไทยสัมุทรทมเป็นงานเทศกาลของชาชิมีในมาเลเซียเทศกาลไทยปูซัมเป็นงานฉลองวันเกิดของพระคันธิกุมานเทศกาลไทยปูซัมเป็นเทศกาลที่นําของแหลมมาเสียบตามร่างกายถ้าใครเคยดูข่าวนะครับเทศกาลไทยปูซัมเชื่อเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นเพื่อ เทพเจ้าแห่งสงครามในประเทศอิออนเดียนี่ข้อนี้ไม่ใช่นะครับงงงยี่สิบสามการปลดปล่อยวิญญาณคืองานเทศกาลของชาวจีนในประเทศใดน,นะครับปลดปล่อยวิญญาณนะครับข้อนี้ก็คือเป็นเทศกาลของชาวจีนในประเทศสิงคโปร์นะครับข้อยี่สิบสี่การูการูคืออาหารยอดนิยมของชาติใดการูการูเนี่ยจากภาษาเนี่ยก็พอจะเดาไปได้นะครับก็คือประเทศ อินโดนีเซียนะครับอะดูต่อไปดูข้อที่25นะครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับผ้าที่ใช้เป็นชุดประจำของชาติฟิลิปปินส์นะครับผ้าทำจากท่อป่าลินินทำจากใยบัวทำด้วย้าและป่าลินินนะครับข้อนี้นะครับข้อที่25้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ทำจากใยสับป,ปะรดนะครับทำจากใยสับป,ปะรดนะครับต่อไปนะครับข้อที่26นะครับอาหารยอดนิยมของฟิลิปปินส์คือข้อใดข้อใดคืออาหารยอดนิยมของฟิลิปปินส์นะครับถ้ามีใช้ปักปักนี่ผมก็คงจะตลกมากนะครับจำได้ไหมครับอาหารปักปัก อาหารที่ทำมาจากขยะนะครับที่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 ผมเคยเอามาแชร์ให้ดูในกลุ่มเฟซของกอสโนรเนะครับที่เอาอาหารคัดแยกเก็บขยะจากฟาสต์ฟู้ดมาทำอาหารอีกทีนึงมาทำเป็นอาหารราคาถูกนะครับเอาละรครับข้อที่26อาหารยอดนิยมของฟิฟลิปปินส์ก็คือกอไก่นะครับอาโบโดเขาเช้ชาชเฉลยมาอย่างนี้นะครับงานนักบุญซานโตนินอยเป็นงานเทศกาลของประเทศใดประเทศใดครับ ฟิลิปปินส์นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในติดตามลองติดตามข่าวดูนะครับประเพณีสงการเป็นประเพณีดั้งเดิมของศาสนา,าใดาศาสนาใดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ใช่พุทธเรานะครับสงการนี้จะเป็นประเพณีของพาราหมณ์นะครับมาต่อกันข้อที่29นะครับการขนสายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีย์ในเทศกาลสงการนิยมปฏิบัติในวันใดนะครับ ต้องทําความเข้าใจกันว่าสงการประเภทนี้สงการหรือขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยเรามีกัน3วันนะครับก็คือวันที่เราจะเลือกกันวันที่13 14า5เดือนเมษานะครับแล้วใน3วันนี้นะครับก็คือเราจะแบ่งเป็นวันแรกก็คือวันมหาสงการวันที่2ก็คือวันกลางหรือวันเนาวันเนาเนี่ยแปลเป็นภาษากัมพูชานะครับเป็นภาษากัมพูเรียแปลว่าอยู่ข้อที่ คอควายวันที่3นะครับก็คือวันเถลิงศกก็คือขึ้นสักการะใหม่นะครับขนทรายเข้าวัดเนี่ยนิยมทํากันวันกลางนะครับคือหรือวันวันที่2ของสงการหรือวันที่14นะครับวันเถลิงศกมีความสําคัญอย่างไรวันเถลิงศกก็วันขึ้นศกใหม่นั่นแหละครับเป็นวันต้อนรับปีใหม่ของไทยก็ถูกครับ แต่ว่าไม่ใช่ส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายดีเก่าเป็นวันมหาสงการนะครับข้อนี้ก็จึงเป็นข้อหองูนะครับข้อส1วันที่นิยมลดน้ําขอพรผู้ใหญ่คือวันในเทศกาลสงการคือวันใดนะครับเราจะนิยมลดน้ําขอพรผู้ใหญ่ในวันที่ส5ห้าหรือว่าวันเวันที่เราจะนิยมลดน้ําขอพรผู้ใหญ่ในวันถลิงศกถูกต้องนะครับวันถลงศกก็คือวันวันที่ขึ้นศกใหม่ นะครับวันต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับข้อที่32นะครับวันที่13เมษายนในเทศกาลสงการนิยมปฏิบัติข้อใด13 13เมษายนนะครับข้อที่32เนี่ยเราจะนิยมทําอะไรครับสงท้ายพีเก่าสงน้ำพระไปป่าไหมครับอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ร่วงลับไหมครับขนสายเข้าวัดไปครับทําความสะอาดบ้านเรือนนะครับทําความสะอาดบ้านเรือนนะครับ เป็นวันส่งท้ายปีประเพณีสงการของเขเมรทำที่ทํากิจกรรมคล้ายประเพณีสงการของไทยก็คือวันใดครับวันใดครับอ่า3าก็คือขอควายนะครับเป็นที่16ครับคราวนี้ ข้อ3านะครับวันจ่ายตามประเพณีจุดจีนตรงกับวันใดนะครับอันนี้เรามาทชับามเข้าใจกับประเพณีจุดจีนนะครับประเพณีจุดจีนก็คือวันขึ้นปีใหม่ของจีนนั่นแหละครับเขาจะมีอยู่3วันวันแรกคือวันจ่ายก็คือวันก่อนสิ้นปีวันก่อนสิ้นปีนะครับวันที่2วันไหว้ก็คือวันสิ้นปีข้อที่3ก็คือวันถือหรือว่าวันเที่ยวก็คือวันปีใหม่นะครับก็จะมี3วันวันจ่ายเนี่ยก็คือชาวไทย เชื้อสายจีนนะครับเขาจะไปซื้อหาอาหารนั่นแหละครับก็เรียกว่าวันจ่ายวันที่สองก็คือวันไหวนะครับวันสิ้นปีเขาก็จะไหว้ไหว้เทพเจ้าต่างๆไหว้บรรพบุรุษหรือว่าว้ผีญาติพี่น้องผีรายญาติที่ล่วงรับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นวันถือหรือวันเที่ยวก็จะเขาก็จะออกไปเที่ยวกันจะไปขอพรญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ครับนี่นะครับก็คือวันจ่ายตามประเพณีจุดีนก็คือตรงกับวันใช่นะครับวันแรกนะครับถูกต้องครับ พระเพณนี้จุดจีนนิยมเส้นไหว้บันไดวันจ่ายวันไหว้วันถือวันถือนะครับวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวนั่นแหละครับวันที่สองเป็นวันเส้นไหว้วันที่สามก็คือวันถือหรือว่าวันเที่ยวนะครับวันถือของเทศกาลจุดจีนไม่นิยมทําสิ่งใดทําบาปทั้งปวงนะครับวันถือเนี่ยวันเที่ยวนี่เขาจะแต่งกายเสื้อผ้าใหม่สวยงามไปเยี่ยมญาติพี่น้องพักผ่อนนอดบ้านนะครับไปเที่ยวทวงเงินนี่เขาไม่นิยมนะครับสาสิบเจ็ดก็ไก่ สามสิบสองข้อใดคือการฟื้นฟู Arrow, วัฒนธรรมประเพณีนะครับข้อใดไอ้สามสิบแปดข้อใดคือการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีนะครับนําวัฒนธรรมการสูญหายนํากลับมาใหม่อาจจะก็เรียกว่าฟื้นฟูนะครับพัฒนาพัฒนานี่เขาไม่เรียกว่าฟื้นฟูนะครับก็เรียกว่าพัฒนานําวัฒนธรรมที่มีอยู่ไปแลกเปลี่ยนกับวัฒนธรรมอื่นอันนี้เ,นนนเขาเรียกน่าจะเป็นการประยุกต์นะครับแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่กําลังเปลี่ยนไปนี่ก็เรียกประยุกต์นะครับก็ไก่น่าจ,จะชัดเจนที่สุดนะครับข้อสาข้อใดไม่ใช่การถ่ายทอดวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีข้อใดครับข้อสาเนี่ยไม่ใช่การถ่ายทอดวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีข้อใดไม่ใช่นะครับนําวัฒนธรรมประเพณีจากชุมชนอื่นมาใช้ชุมชนของตนอันนี้เป็นการถ่ายทอดไหมครับ ข้อ 2. นําภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาสาธิตการสาร,รก้าไหวในหมู่บ้านนําภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาสาธิตเป็นการถ่ายทอดไหมครับการการร่วมกันจัดงานประพริีตามเทศกาลของชุมชนหรือท้องถิ่นนี่เป็นการถ่ายทอดไหมครับ ข้อนี้ตอบสามสิบเก้าตอบงองูนะครับถูกทุกข้อเลยข้อสี่สิบนะครับ,รบการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนเท่ากับการอนุรักษ์วัฒนธรรมในเรื่องใดนะครับการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนเท่ากับการอนุรักษ์วัฒนธรรมในเรื่องใดน,นะครับ การถ่ายทอดใช่ไหมการฟื้นฟูใช่ไหม,กา, food, ไหมการพัฒนาใช่ไหมเอาเอาคือเอาพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะครับเอาของเอาของที่มีอยู่ในชุมชนเราเนี่ยมาทาพิพิธภัณฑ์อ่าเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาทาพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์เป็นการอนุรักษ์ในเรื่องใดแน่นอนครับเพราะเรามาตั้งมันก็ต้องเป็นการถ่ายทอดใช่ไหมครับบางส่วนที่สูญหายก็เอากลับคืนมา มันจะเป็นในสองส่วนยือกอไก่และขอไข่นะครับการพัฒนานี่ไม่ใช่นะครับเพราะวิวิจภั์เอามาวิจารณ์ก็คือเอาสิ่งที่มีอยู่นะครับก็คือกอไก่อพอไข่ไนดะ้ถ้าจะถูกต้องที่สุดก็จะเป็นงองูนะครับข้อที่4ี่ดนะครับการให้รางวัลและเป็นกําลังใจกับป่าชาวบ้านจัดเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมในเรื่องใดให้รางวัลและเป็นกําลังใจกับป่าชาวบ้าน ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับเป็นการอนุรักษ์ในเรื่องใดการถ่ายทอดนะครับการฟื้นฟูการสืบสารทุกข้อที่กล่าวมาใช่หมดนะครับเพราะการเพราะวัฒนธรรมนี้อยู่กับการถือปฏิบัติของบุคคลนะครับครับทุกข้อที่กล่าวมานี้ถูกต้องเลยป่าชาวบ้านก็ถ่ายทอดฟื้นฟูสืบสารนะครับก็ ถูกทุกข้อนะครับข้อ41ข้อส2นะครับการจัดทําระบบข้อมูลเครือข่ายเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีท้องถิน่นจัดเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเรื่องใดจัดตั้งระบบข้อมูลเครือข่ายนะครับข้อนี้ก็คือการเผยแพร่วัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนไหมสร้างจิตสํานึกไหมหรือฟื้นฟูนไหมข้อนี้ในการเผยแพร่นี่เผยแผ่วัฒนธรรมเนี่ยเป็น เป็นข้อที่ชัดเจนที่สุดนะครับข้อ43นะครับข้อใดเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมข้อใดเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์ปร,ปรับวัฒนธรรมและประเพณีนะครับก็ไก่การดูแลสวนสาธารณะชุมชนขอไข่การจัดการตามประเพณีในในเทศกาลท้องถิ่น คอควายความภาคภูมิใจในภาษาท้องถิ่นข้อนี้ผมผมคิดว่าเขาคงถุกตุกก้อนะครับข้อที่14นะครับค่านิยมที่มีลักษณะเฉพาะเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงยากคือข้อใดเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงยากคือข้อใดคอไก่ค่านิยมหลักขอไข่ค่านิยมส่วนบุคคลคอควายค่านิยมทางสังคมงองูค่านิยมที่เป็นแบบแผนนะครับข้อนี้ เป็นลักษณะเฉพาะเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงยากก็คือค่านิยมหลักนะครับข้อที่45ข้อใดไม่ใช่หน้าที่และบทบาทของค่านิยมไม่ใช่หน้าที่และบทบาทของค่านิยมนะครับก็ไก่ทำหน้าที่เป็นมาตรฐานพฤติกรรมของบุคคล อันนี้ใช่นะครับเป็นเป็นเป็นบทบาทของค้านิยมเลยขอไข่ทําหน้าที่เป็นแรงจูงใจให้กับบุคคลอันนี้ก็ใช่นะครับขอควายทําหน้าที่เป็นแบบแผนในการตัดสินใจนี่ก็ใช่นะครับงูงูทำหน้าที่กล่อมเกาจิตใจให้กับบุคคลกล่อมเกาจิตใจมันมันดูไม่เหมือนข้ออื่นๆนะครับข้ององูนะครับสีสิหาข้อสี่สิห การข้ามถนนตามทางม้าลายเกี่ยวข้องกับค่านิยมที่พึงประสงค์ของคนไทยในข้อใดข้ามถนนตรงทางม้าลายเนี่ยเกี่ยวข้องกับค่านิยมที่พึงประสงค์ของคนไทยในข้อใดก็ไก่มีวินยัขยขาไข่อยู่ยังพอเพียงข้อควายแลกความใจง,ง่วงมีมจิตใจข้อนี้อะไรครับโอ้แน่นอนครับมีวินยัยข้อที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ข้อใดที่แสดงถึงค่านิยมที่ร mm ักความเป็นไทยแต่งกายเป็นไทยแต่งกายถูกกาละเทศะแต่งกายให้สมกับฐานะแต่งกายให้เหมาะสมกับวัยเรื่องกาละเทสะนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่านิยมของของไทยนะครับแต่ที่ข้อนี้มันจะชัดเจนกว่าก็คือแต่งกายแบบไทยเรานี่แหละครับก็ไก่นะครับข้อที่48นะครับข้อใดไม่ใช่การแสดงถึงค่านิยมที่พึงประสงค์ในเรื่องรักความเป็นไทย ข้อใดไม่ใช่ไม่ใช่นะครับการแสดงถึงค่านิยมที่พึงประสงค์ในความรักความเป็นไทยก็กยไกลเคารพอนอบน้อมเคารพผู้อาวุโสอันนี้คือคนไทยนะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้มันใช่เลยค่านิยมเราขอใครแสดงความกตัญญูรู้คุณอันนี้ใช่เลยค่านิยมคมนไทยขอวคยนิยมซื้อสินค้าต่างประเทศนี่มันมีเกี่ยวข้องกันเลยนะครับวอางูทักทายผู้ใหญ่ด้วยการกราบไหว้อันนี้ก็ใช่ ข้อน uhm. ี้ก็ไม่ยากนะครับขอควาย49ข้อใดคือค่านิยมที่พึงประสงค์ของเอเชียที่ตรงกับค่านิยมที่พึงประสงค์ของไทยในเรื่องการมีวินัยก็ไก่ความสุภาพอ่อนโยนขอไขความสามารถในการสร้างสรรค์ขอควายความตรงต่อเวลางองความเป็นระเบียบข้อนี้ข้อไหนครับ แน่นอนครับก็คือความตรงต่อเวลานะครับ <c oughs> ข้อห0นะครับข้อใดไคือการแสดงออกถึงการเป็นคนมีจิตสาธารณะข้อไก่ทิ้งขยะถูกที่ขอไข่เข้าแถวเมื่อซื้ออาหารข้อควายการไม่เด็ดดอกไม้ในสวนสาธา,ารณะง,ง,งูถูกทุกข้อข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับถูกทุกข้อครับโอเคครับจบไปแล้วนะครับสําหรับการทบทวนข้อสอบชายบทนะครับก็ ขอให้ทุกคนทบทวนบ่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ